ไปดูหน้างานต้องเผชิญ น้ำไม่มีไฟไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี วันนี้คุณจะแก้ปัญหาในโลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนวันนี้ถุงยังชีพไม่ต้องไปแจก วันนี้ต้องการที่นอนเสื้อผ้า นะครับบางคนเจอผมนี่น้ำตาไหลแบบนั้นผมแล้วคนใต้นี่สุดยอด ตี 3ผมแช่น้ำอยู่เขาโอ้โห จะลงมาหาให้ได้ผมไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละสู้ๆนะ นี่คือสิ่งที่สำคัญเมื่อกี้ผมบอกท่านนายกแป้นผมบอกทำให้จบทำให้เจ็บแล้วลาออกไปเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไป นะครับแล้วมีคนที่ต้องลาออกตามผู้ว่าไปด้วยตามนายกแป้นไปด้วย วันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับ ศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้าน ประกาศ 100% วันที่เขาอยู่หลังคาแล้ว ประกาศทำไม ผมถามว่าแล้วไม่มีความพยายามที่จะเข้าไปช่วย มันถือว่ารัฐล้มเหลวครับ กลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลย งานนี้นะครับหัวหน้าถ้าปีหน้าท่วมอีกพวกคุณจะทำไง ถ้าปีหน้าเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไงสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้ยก5เนี่ยต้องทำความสะอาดเมืองให้ก่อน ฆ่าเชื้อทำความสะอาดนั่นคือการเยียวยา